อะไรวะ
พี่นัตตี้อันนี้ก็ถือกล้องอันนี้ก็ถือ
ถือก็อะไรถือบ้าอะไรนี่เขาไม่ทำอะไรเขาเล่น TikTok อยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งน้องเบนโจกับน้องเฟิร์สนะคะ ทีมงานก็พร้อมแล้วนะคะพี่จี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ เราเซตระบบไว้หมดแล้วทุกคน อันนี้ก็จะนั่งทำงานแบบเนียนๆนะ เนียนๆข้างในเราเตรียมไว้หมดแล้ว น้องนก อันนี้เต็นท์น้อง
อันนี้บัดดี้เอง
บัดดี้บัดดี้น้องเบนโจ ส่วนอันนี้
อันนี้เป็นน้องเฟิร์สค่ะ น้องฟอรออินฟลูเอนเซอร์สาว
ไม่ได้เป็นบัดดี้ไม่เป็นไรแต่อยากแกล้ง
แต่อยากแกล้งเฉยๆมันเป็นเรื่องหน้าห้องน้ำเมื่อกี้
โอเค เจอเลย อ่ะลองเซตระบบดูซิ
จะหาด้วยไหม
เจอเลย เดี๋ยวจะตั้งกล้องทุกคน เดี๋ยวนิกกี้จะตั้งกล้องให้ดู สะใจไปกันต่อ
ฮะ
แล้วก็อีหนูเมย์ดิ
ฉันทำอะไร อ๋อแต่ว่าฉันไม่ได้ทำฉันถ่ายรูป
พี่กุ้งไปไหม
แต่ฉันถ่ายรูปไง ฉันถ่ายรูป
เดี๋ยวเขาจะไปทำกับ
อะไรขำอะไร อะไร อ๋ออีพวกนี้ กลัว กลัว อะไร เออ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อน
เจ็บก่อนอะไรคะแล้วปอไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะหนู เออ เออใครจะไปแกล้งอะไรบ้าหรือเปล่า
เตรียมกด stop เตรียมกดอยู่อย่างนี้นิ้วอยู่อย่างนี้เลย
เตรียมกดอะไรวะ
พี่นัตตี้อันนี้ก็ถือกล้องอันนี้ก็
ถือก็อะไร ถือบ้าอะไรนี่เขาไม่ทำอะไรเขาเล่น TikTok อยู่เนี่ยเออ
เขาคุยกันเรื่องงงเรื่อง ปิดหมดเลยไม่เห็นอะไรเลย ใช่ไม่เห็น เมื่อกี้เห็นแต่อย่างนี้ ไอ้ที่สำคัญนะมีเอ็กที่พี่นิกกี้ส่งไปเหมือนไอ้เป็นโจ๊กเป้ ใช่พี่ใจขาวเห็นพี่ตาลแบบเดินมาต้นนาน ก็เดินเข้า ไม่พี่ฉันขาวขาวเป็นโจ๊กขาวไม่เป็นโจ๊กทำได้ กูหยุดขำไม่ได้เมื่อกี้ที่มันเข้ามาแล้วหัวเราะเลย พี่นิกกี้แผนไปแบบนี้เลยไหม พี่นิกกี้ทำเหมือนมึงมากเลย กูเจ็บ หนูว่าแล้วทำไมเต็นท์หนูแปลกๆมันมีอะไรอยู่ในเต็นท์โอ้โห ยายแจ๊
เป็นไง เป็นไง
ตั้งกล้องคนนานอ่ะ ตั้งกล้องดูหน้านิกกี้ได้ถ่ายตอนที่นิกกี้ทำท่าป่ะ ไม่ได้ถ่าย โอ้โหตอนที่นิกกี้ทำท่าเหมือนเป๊ะเลยเป็นโจเหมือน
เอาไปดิเอาไปดิไม่เห็น
อ้าปาก
แต่ท่าเป็นโจเหมือนที่พี่นิกกี้ก๊อปทำเป๊ะเลย พี่ซ้อมเป็นโจป่ะโอ้ย เป็นโจป่ะ